ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ฟังเสียงจากธรรมชาตินะคะเสียงนกสองผล ขนุนแดงสุริยาของเรานะคะด้านบนก็เป็น นกเขานะคะดูได้เลยนะคะดูมืดมาหมดแล้วนะคะทุกคนคะ ฝนกำลังจะตกนกก็ส่งเสียงร้องกำลังจะไปเก็บเห็ดแต่ไปไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าฝนกำลังมาจ้าทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ นี่ก็เป็นต้นขนุนของเรานะคะก็ยังมีผลติดอยู่กำลังส่งเสียง ดูได้เลยนะคะดูมืดมาหมดแล้วนะคะทุกคนคะ ฝนกำลังจะตกนกก็ส่งเสียงร้องนะก็เป็นถนนของเราเองในเขตชนบทนะคะ ฝนกำลังจะมาจ้าทุกคนค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ นี่ก็เป็นต้นขนุนของเรานะคะก็ยังมีผลติดอยู่ตกนะคะนู่นเลยไปกลางถนนแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ คล้ายๆฝนจะตกเลยนะคะ ทุกคนคะเจอแล้ว พี่น้องคะ พาพี่น้องเข้ามา ฟังเสียงจากธรรมชาติเด้อจ้ะ นะคะที่หน้าบ้านของเราเองนะคะวันนี้ก็ เหมือนกับฝนจะตกนะคะนู่นเลยไปกลางถนนแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ คล้ายๆฝนจะตกเลยนะคะ นะคะเรียกกันกลับร่างแล้วจ้าฝนจะมาแล้ว บรรยากาศท้องฟ้าก็สวยนะคะกำลังส่งเสียง ฝนกำลังจะมานะคะทุกคนคะดูท้องฟ้านะคะ วอกแป๊กชอกแชกมาแล้วจ้าเสียงฝนนะคะทางด้านนู้นก็จะเป็นทางที่จะไปเก็บเห็ดนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ดูได้เลยนะคะดูมืดมาหมดแล้วนะคะทุกคนคะ ฝนกำลังจะตกนกก็ส่งเสียงร้องนะคนอยู่ใสบุเนาะ ส่องเบิ่งก่อนเด้อ นกเขา ส่งเสียง ส่งเสียงไพเราะ ก็เป็นถนนของเราเองในเขตชนบทนะคะ ฝนกำลังจะมาจ้าทุกคนค่ะ กำลังส่งเสียง มืดมาแล้ว กำลังส่งเสียง พี่น้องคะ พาพี่น้องเข้ามา ฟังเสียงจากธรรมชาติเด้อจะจะ เสียงนกเขาเด้อพี่น้องค่ะ วอกแป๊กชอกแชกมาแล้วจ้าเสียงฝนนะคะทางด้านนู้นก็จะเป็นทางที่จะไปเก็บเห็ดนะคะ เสียงนกเขาเด้อพี่น้องค่ะ วอกแป๊กชอกแชกมาแล้วจ้าเสียงฝนนะคะทางด้านนู้นก็จะเป็นทางที่จะไปเก็บเห็ดนะคะ วอกแป๊กชอกแชกมาแล้วจ้าเสียงฝนนะคะทางด้านนู้นก็จะเป็นทางที่จะไปเก็บเห็ดนะคะ พี่น้องคะ พาพี่น้องเข้ามา ฟังเสียงจากธรรมชาติเด้อจะจะคนดีใสบุเนาะ ส่องเบิ่งก่อนเด้อ นกเขา ส่งเสียง ส่งเสียงไพเราะเจอแล้วค่ะ นู่นเลยนะคะ เสียงนกเขาเด้อพี่น้องค่ะ ฟังเสียงจากธรรมชาตินะคะเสียงนก นี่ก็เป็นต้นขนุนของเรานะคะก็ยังมีผลติดอยู่ดูได้เลยนะคะดูมืดมาหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะ ฝนกำลังจะตกนกก็ส่งเสียงร้องนะ กำลังจะไปเก็บเห็ดแต่ไปไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าฝนกำลังมาจ้าทุกคน นะคะที่หน้าบ้านของเราเองนะคะวันนี้ก็ เหมือนกับฝนจะ เสียงนกเขาเด้อพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นต้นขนุนของเรานะคะก็ยังมีผลติดอยู่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เจอแล้วค่ะ นู่นเลยนะคะ ฟังเสียงจากธรรมชาตินะคะเสียงนกเพิ่นอยู่ไสบุเนาะ ส่องเบิ่งก่อนเด้อ นกเขา ส่งเสียง ส่งเสียงไพเราะ สองผล ขนุนแดงสุริยาของเรานะคะด้านบนก็เป็น นกเขานะคะนะคะ ฟังเสียงจากธรรมชาตินะคะเสียงนก นี่ก็เป็นต้นขนุนของเรานะคะ ก็ยังมีผลติดอยู่นั่งส่งเสียงไพเราะนะคะ นั่นเลยนะคะ นกเขาขัน เสียงนกเขาเด้อพี่น้องคะ เสียงนกเขาเด้อพี่น้องคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ